สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนบรถไถ วันนี้ก็พามาพี่น้องมางานไถนะคะ วันนี้มางานไถ งานไถนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าเฮาปั๊มให้เพิ่นปีกายพี่น้อง ปีนี้เพิ่นก็จ้างมาอีกนะคะแต่กี้เพิ่นก็ว่าบ่จ้างนะคะ เพราะว่าปีกายเราไถไร่ละห้าร้อยนะคะ พี่น้อง ปีนี้เราขึ้นเป็นไร่ละหกร้อยนะคะ พี่น้อง ขึ้นเป็นไร่ละหกร้อยเพิ่นบอกว่านาทุ่งนี้เพิ่นเคยจ้างขั้นใดขั้นใดกะ เคยจ้างแต่ราคาหกพันนะคะ พี่น้อง หกพันเนาะสิบไร่ สิบสามไร่นะคะ พี่น้องสิบสามไร่เพิ่นว่าเพิ่นเคยจ้างราคาหกพัน เพิ่นกะไปหาเฮาที่หนึ่งแล้วพี่น้องไปหาเฮาที่หนึ่งแล้วเฮาก็เลยบอกว่าปีนี้เราไถไร่หกร้อยนะคะ พี่น้องไถไร่ละหกร้อยเพิ่นก็เลยบอกว่า แม่จ้างไถหน้าทงหัน หน้าอีกทงหนึ่งหันห้าร้อยหนึ่งได้แม่ว่าเพิ่นว่าเอาเฮาก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังบ่จ้างบ่เป็นหยังให้เจ้าไปถามเจ้าใหม่มาก่อน ให้เจ้าไปถามเจ้าใหม่ คันว่าเขาไถถือกว่ากะ จ้างคันอื่นเฮาก็เลยแบบแบบนี้เพราะว่าเราไถหกร้อยนะคะ พี่น้อง แล้วก็ ผ่านไปสองสามวันนะคะ พี่น้องผ่านไปสามมื้อ มามื้อเช้านี่ เช้าหมู่บ้านเนาะพี่น้องมาเช้าหมู่บ้านเพิ่นย่างมาเพิ่นก็ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกว่า ไปโลดหามไปเอ็ดโลดหกร้อยก็หกร้อยแหละ โอ้กลไกพี่น้องกลไกของคนจ้างนะคะ พี่น้องถ้าเราไม่เอาราคาเราเป็นตัวตั้งนี่อยู่ยากนะคะ ได้ไปกะ ห้าร้อยก็บ่ออกพี่น้องคันงานปรับก็เหมือนกันนะคะ พี่น้องคันเพิ่นต่อหลายรถหลายเฮาก็บ่ไปนะคะ พี่น้อง เพราะว่า เมื่อเช้านี้ <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนหางนี่บ่แม่นหางแหมเปลี่ยนพานขี้เมากับพันพันสามเลยพี่น้อง จาระบีก็เบิด น้ำมันซื้อน้ำมันเมื่อวานหมื่นหมื่นสองพี่น้องซื้อน้ำมันเมื่อวานก็หมื่นสอง หมื่นสอง เอ็ดเอาไปเอามาบ่แม่น <laughs> สิได้อันออกมาไถนาให้คนฟรีบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยต้องเอาราคาเราเป็นตัวตั้งนะคะ พี่น้อง บางคนนี่คือเพิ่นเคยว่าเอ้ยจ้างคันใดแม่ก็จ้างแต่หกพันหกพัน หกพันสิบสามไร่หกพันพี่น้อง เอาก็เลยโอ๊ยบ่บ่จ้างบ่เป็นหยังเจ้าไปถามคันอื่นเบิ่งก่อนก็เลยว่า ก็อย่างที่เห็นพี่น้องกะเห็นมาเอิ้นใช้บริการเราคือเก่า บ่เอิ้นใช้เอิ้นหาบ่เป็นหยังพี่น้อง คันว่ามีเจ้าอื่นไถถูกกว่าก็เรียกใช้บริการเพิ่นได้นะคะ พี่น้องเพราะว่าเรา ไถแพงพี่น้องไถแพงไถเงินเซ็นอีกต่างหาก ไถเงินเซ็นเก็บเดือนสิบสองนะคะ พี่น้องนี่มาสองคันออกงานคู่นะคะ อยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดคือเก่า เราไถเงินเซ็นนะคะ แล้วก็ไถไร่ละหกร้อยปีกายเราไถห้าร้อยนะคะ พี่น้องแต่ปรากฏว่าบวกลบคูณหารออกมาแล้วได้ไม่เยอะนะคะ ก็เลยขึ้นเป็นหกร้อย หกร้อยก็ยังอยากอยู่บ่ได้อยู่พี่น้อง จาระบีกระปุกละ พันแล้ว อุ้ย แต่กี้เคยซื้อปุกเจ็ดร้อยบัดนี้มาขึ้นพัน ของแท้นะพี่น้องของแท้นะ เฮ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้องเอ้ย ข่อยมาแต่อันผู้เด้มาแต่อันลวกหญ้ามันพี่น้อง ลวกหญ้ามันเพิ่นโทรมาให้มา มาเปลี่ยนเพิ่นสิไปเบิ่งงาน เพิ่นสิไปเบิ่งงานเพิ่นก็เลยโทรให้มาเปลี่ยน ออกงานเลยพี่น้องบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน แอล ห้าสิบ แต่มาอยู่บ่อนนี่ แต่ออกมานี่ออกงานคุมื้อจนมืดแต่เช้าจนมืดเช้าจนมืดพี่น้องนี่ ไปเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ